แต่เลย เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยพี่
ใช่ครับผม
นี่มันเป็นที่จับมือถืออะไรเนี่ยฮะ
มันเป็นที่จับมือถือแบบระบบนวัตกรรมใหม่เป็นระบบแม่เหล็ก
ครับผม
ก็คือเราไม่ต้องมาคอยหมุนเหมือนที่จับมือถือทั่วไปแล้วไม่ต้องมาคอยหมุนล็อกไม่ต้องมาคอยแบบว่ากดล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วใช้แบบนี้เลยครับผม
เออ ไหนไหนไหน
คือ จริงๆแรงดูดมันสูงมาก ถ้าเราดึงตรงๆอ่ะเราจะใช้น้ำหนักดึงประมาณ11กิโลถ้าเราเอียงออกมาแล้วเราก็กระตุกอ่ะใช้แรงกระตุกบึ๊บอย่างเงี้ยออกมามันจะง่าย
ครับ
ถ้าเราดึงตรงๆมันจะยากครับผม
ดูเหมือนดึงออกง่ายแต่จริงไม่ง่ายนะครับลูกค้า
ใช่ ถ้าเราดึงตรงก็11กิโลอะครับใช่
แล้วก็มีคนชอบบอกว่าเฮ้ยถ้าเจอหลุมหรือว่าทางขรุขระในกรุงเทพเจอนืดเจอขึ้นเจอเนินเนี่ยมันจะอยู่ไหมเอางี้ดีกว่า
เรามีคลิป
กดดูหน้าช่อง
กดเข้าไปในช่อง
ผมไม่มีหลุมให้ดูผมไม่มีเนินให้ดูผม
เราไม่มีระนาดให้เทส
ไม่มีระนาดให้ test แต่ผมมี
เราไป มอเตอร์คอร์ส <laughs> เราไปมอเตอร์คอร์ส
มอเตอร์คอร์สนะครับ ผมมีวิบากให้ดูผมมีให้ลูกค้าแบบขึ้นเนินไม่ได้ขึ้นเนินลูกหน้านะขึ้นเนินเนี่ยขึ้นเหินเลยอ่ะเอาง่ายๆนะครับ
เหินเลยใช่ครับผม
ถ้าใครคิดว่าหลุดพี่กดดูหน้าช่องนะครับแล้วกดดูคลิปนั้นได้เลยแล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วตัวนี้นะ ใกล้100ตัวแล้วคือปกติเราขาย
อ่า
2,400 นะครับผมตอนนี้ราคาพิเศษเหลือ990
อ่า
นะครับและใกล้100ตัวแล้ว
อ่า แล้ว990นี้มีอะไรให้เพิ่มอีกไหม
ค่อยเข้าสู่นี่ไงพี่เสื้อ
อ่า
ของ Rider 89 เราให้ไปด้วย 1ตัวนะผมอันนี้คือ limited เลยนะพี่จะบอกให้นะ 100ตัวแรกใกล้แล้ว
โอเค ครับผม 100ตัวแรกเท่านั้น ได้ราคานี้แล้วก็ได้เสื้อด้วย
ใช่
อ๋อโอเค
ถ้าใครไม่เชื่อเรื่องประสิทธิภาพของมันนะครับย้ำนะครับกดเข้าไปดูหน้าช่องได้เลยรับประกันความมันแน่นอนครับผม